ขึ้นไหมเนี่ย เห็นขึ้นไหมเนี่ย โอ้ย มีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นนะคะ โอ้ ต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ พี่ๆนะคะ เพื่อนๆ แม่ๆนะคะ ที่คอย เอ่อ เป็นกำลังใจให้ก็ติดตามให้นะคะ มี เอ่อ โอ้ พระเอกโยนสายเป็นก้อนมาเลยค่ะ เออ เป็นก้อนมาเลย กระจายมาเลย ดังปุ๊ อืม ก็มี อ่า ยอดผู้ติดตามเพิ่มขึ้นนะคะ ก็ขอบอก ขอขอบพระคุณมากเลย มีแม่ๆ พี่ๆ เพื่อนๆ ท่านใหม่ๆเข้ามาติดตามให้ แล้วก็มาเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบพระคุณมากจ้า เนี่ยไม่ ไม่ค่อยอยากเปิดฟังตัวเอง ไม่เคยเลยนะ ไม่เคยมาเปิดฟังตัวเอง เอ่อ ไม่เคยมาดูย้อนหลังให้ตัวเองแบบว่ามาเปิดฟังเสียงตัวเองเลยนะ มันเหมือนเสียงกระเทยยังไงไม่รู้ เออ อาย อาย อายตัวเองไง ไม่กล้าฟังอ่ะ เออ ถ้าเปิดฟังคนเดียว อยู่คนเดียวอาจจะแอบฟังบ้าง เออ แต่ถ้าอยู่หลายคนแล้วจะมาเปิดฟังเสียงตัวเองไม่เอาอ่ะ อายเหมือนกระเทยเลย <chuckles> คุณครูมะริ เออ พาญาติญาตินะคะ พาญาตินะคะ พี่น้องมาลอดท้องช้างนะจ๊ะ เมื่อกี้นะ รอบสุดท้ายรอบหลังนี่ ว้าว ว้าว โอ้ โอ้ เมื่อกี้ฉี่ไปแล้ว อึตามมา โอ้ เออ ชุดใหญ่ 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 กี้ได้กล้วยไปเยอะไง สองครอบครัวเยอะเลย อ่า พี่ๆแม่ๆท่านไหนนะคะ อยากสนใจนะคะ สนใจอยากจะมาลอดท้องพระเอกนะคะ อ่า ติดต่อได้นะคะ ติดต่อมาทางน้องชมพู่ได้เลยนะคะ โทรติดต่อมาทางน้องชมพู่ได้เลยนะคะ อ่า มาต-อ่า ติดต่อมาสอบถามอะไร เอ่อ ก่อนก็ได้ค่ะ สอบถามก่อนได้ค่ะ ว่าต้องใช้อะไรบ้างนะคะ แต่กล้วยเราจะมี อ่า สิบแปด ลูก เราจะหาจัดหาเตรียมมาไว้ให้นะคะ ถ้า ถ้าแม่ท่านไหนไม่สะดวกหามาเอง ก็มาเอาที่นี่ได้เลยนะคะ มาซื้อ เดี๋ยวชมพู่จะจัดให้นะคะ ค่าใช้จ่ายก็ค่อย เอ่อ ค่อยเคลียร์กับชมพู่ทีเดียวเลยนะคะ แหม พี่ณัชชา กอดกอด อืม หัวใจกอด ขอบคุณค่ะ อ๋อ นี่แหละนะ วันๆนะ เห็นข้อความ เห็นคอมเมนต์ เห็นสติกเกอร์แบบนี้แหละ ถึงอยากได้มานั่งพูด เออ นั่งจ้องจอไง จนตาจะบอดเนี่ย เออ นั่งจ้องจอตลอดนะ จนเขาบอก เออ ไม่ทำอะไรแล้ววันๆ เออ จะจ้องแต่จะตั้ง ตั้งกล้องนะ จะคุยอย่างเดียวเลย ก็แม่นต้นเนาะ โอ้ ก็คิดฮอดเนาะ เออ เพลงอะไรนะ ก็คิดฮอด <chuckles> เพลงอะไร เออ เพลงก็มา เออ พูดไปพูดมาเพลงก็มานะจ๊ะตอนนี้ นี่นะ ทำไปทำมาหน้าจอ คอมเมนต์ไม่ขึ้นนะหน้าจอ